StoryGhostS.
ศัลยกรรมหน้าผี โปรโมชั่นฉีดผิวหน้าเด็ก เติมเต็มร่องแก้ม ราคาเหมาเหมา 2,999 บาท รับจำนวนจำกัด การันตีผลลัพธ์ในคืนเดียว โพสต์ในกลุ่มศัลยกรรมราคาถูก เด้งขึ้นมาบนหน้าฟีดของเบล พริตตี้สาววัย 26 ปี ที่กำลังกลุ้มใจเรื่องริ้วรอยและความหย่อนคล้อยบนใบหน้า ช่วงนี้งานหดเงินหาย จะไปเข้าคลินิกหรูก็สู้ราคาไม่ไหว ข้อเสนอนี้จึงเหมือนสวรรค์มาโปรด เบลทักแชทไปทันที ปลายทางบอกพิกัดว่าเป็นคลินิกลับในคอนโดเก่าๆ ย่านลาดพร้าว รับทำโดยหมอเอ ที่อ้างว่าเป็นหมอศัลย์มือหนึ่งที่แอบมารับจ็อบนอกเวลา เมื่อไปถึงห้องนัดหมาย สภาพห้องดูทึมๆ ติดวอลเปเปอร์ลายดอกไม้สีแดงเข้ม กลิ่นในห้องไม่ใช่กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อสะอาดสะอาด แต่เป็นกลิ่นหอมเอียนๆ เหมือนน้ำมันมวย ผสมกับดอกซ่อนกลิ่น หมอเอเป็นสาวประเภทสองรูปร่างผอมเกร็ง แต่งหน้าจัดจ้านจนดูน่ากลัว นางแสยะยิ้มต้อนรับ น้องเบลใช่ไหมคะ ผิวหน้าหมองคล้ำนะเรา เดี๋ยวหมอจัดเซรั่มนางพญาตัวท็อปให้เลย รับรองฉีดปุ๊บ สวยปั๊บ ผู้ชายหลงหัวปักหัวปำ เบลเหลือบเห็นขวดแก้วใสที่บรรจุของเหลวสีเหลืองขุ่นๆวางอยู่บนถาด ไม่มีฉลาก ไม่มีอย. มีเพียงด้ายสายสิญจน์ผูกที่คอขวด ปลอดภัยแน่เหรอคะหมอ เบลถามเสียงอ่อย ของดีของขลังจะหนู สกัดจากสมุนไพรหายากบนยอดเขา ฉีดเถอะ คุ้ม วินาทีที่เข็มฉีดยาจิ้มลงบนผิวหน้า ความรู้สึกแสบร้อนเหมือนเอาน้ำกรดมาราดแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้า โอ๊ย เจ็บค่ะหมอ เบลร้องลั่น ทนหน่อยค่ะ ความสวยต้องแลกด้วยความเจ็บปวด หมอเอหัวเราะคิกคัก มือยังคงกดเดินยาของเหลวสีเหลืองขุ่นนั้นเข้าไปจนหมดหลอด กลิ่นเหม็นคาวคลุ้งออกมาจากรูขุมขนของเบลทันที เสร็จแล้วจะหนู กลับไปนอนพักนะ คืนนี้ห้ามส่องกระจก พรุ่งนี้ค่อยดู เช้าวันรุ่งขึ้น เบลตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกตึงเปรี๊ยะที่ใบหน้า เมื่อเธอกลั้นใจเดินไปส่องกระจก เธอแทบกรี๊ดออกมาด้วยความดีใจ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปราวกับคนละคน ผิวขาวผ่องเป็นยองใย แก้มอิ่มเอิบ ริ้วรอยหายวับไปกับตา ดวงตาดูกลมโตมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างประหลาด เบลแต่งหน้าออกไปทำงาน วันนั้นทั้งวันมีแต่ผู้ชายเหลียวมอง ลูกค้าจ้างงานรัวๆ ทิปหนักๆ เหมือนโดนป้ายยา เบลมีความสุขที่สุด คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ฉีดเซรั่มนางพญานี้ แต่พอตกกลางคืน อาการแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น เบลรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้า เหมือนมีไฟสุมอยู่ใต้ผิวหนัง และที่สำคัญคือความหิว เธอหิวมาก หิวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เปิดตู้เย็นเจอเค้กเจอนมก็ไม่อยากกิน สายตาไปสะดุดเข้ากับตับหมูสดที่แม่บ้านซื้อทิ้งไว้จะทำกับข้าวพรุ่งนี้ น้ำลายของเบลไหลย้อยออกมาโดยไม่รู้ตัว มือสั่นแทวหยิบถุงตับสดขึ้นมา จวบ เธอฉีกถุงแล้วกัดกินตับดิบๆทั้งก้อน เลือดสีแดงสดเปรอะเปื้อนใบหน้าที่สวยงาม รสชาติคาวหวานของเลือดทำให้เธอรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก ใบหน้าที่เคยร้อนรุ่มกลับเย็นลง คืนต่อๆมาอาการยิ่งหนักขึ้น เบลเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอต้องแอบออกไปตลาดสดตอนตี 3เพื่อไปขโมยเศษเนื้อและเลือดหมูตามเขียงมากิน และทุกครั้งที่กินเสร็จ ใบหน้าของเธอจะยิ่งดูสวยสดใสเปล่งปลั่งราวกับมีออร่า จนกระทั่งคืนวันพระใหญ่ เบลส่องกระจกเพื่อเช็คความสวยก่อนนอน แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่หน้าของเบล แต่เป็นเงาซ้อนทับของผู้หญิงอีกคน หน้าตาเละเทะ ผิวหนังไหม้เกรียม กำลังแสยะยิ้มซ้อนอยู่บนหน้าเบล ยืมหน้าหน่อยนะ กูอยากสวยบ้าง กรี๊ด แกเป็นใคร เบลปาบอดน้ำหอมใส่กระจก เพลง ทันใดนั้นความเจ็บปวดมหาศาลก็แล่นพล่านทั่วใบหน้า คราวนี้มันไม่ใช่แค่ร้อน แต่มันเหมือนผิวหนังกำลังแยกออกจากเนื้อ เบลวิ่งไปดูที่กระจกห้องน้ำ ผิวหน้าสวยงามของเธอเริ่มปวดบวม เปื่อยยุ่ย และมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมา รอยเข็มที่ฉีดเข้าไปกลายเป็นรูโหว่สีดำ และมีหนอนตัวเล็กๆสีขาวไต่ยั่วเยี้ยออกมาจากรูนั้น ไม่ หน้าฉัน หน้าฉัน เบลกรีดร้อง พยายามเอามือจับหน้า แต่พอลูบหน้า หนังกำพร้าทั้งแผ่นก็หลุดติดมือออกมาเหมือนหน้ากาก เผยให้เห็นเนื้อแดงๆ และกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังที่เต้นตุบๆ สารที่หมอเอฉีดให้ไม่ใช่เซรั่ม แต่มันคือน้ำมันพรายที่เคี่ยวจากศพหญิงตายโหงไฟไหม้ วิญญาณผีตายโหงกำลังกัดกินหน้าของเบลเพื่อสร้างร่างใหม่ให้ตัวเอง เบลสติแตก คว้ามีดโกนคิ้วขึ้นมา พยายามจะขูดเอาหนอนและเนื้อเน่าๆออก ฉึก เฉือน เธอเฉือนเนื้อตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เลือดสาดกระจายเต็มห้องน้ำ เสียงหัวเราะคิกคักของผีผู้หญิงดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง สวยแล้ว สวยเหมือนกูแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น แฟนของเบลไขกุญแจห้องเข้ามาหาเพราะโทรไม่ติด เขาพบเบลหันหลังอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เบล เป็นอะไรหรือเปล่า เบลค่อยๆหันหน้ากลับมา ใบหน้าของเธอไม่มีผิวหนังเหลืออยู่เลย เป็นเพียงก้อนเนื้อสีแดงสดที่มีลูกตาถลนออกมา และปากที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู เธอแสยะยิ้มให้แฟน แล้วยื่นจานใบหนึ่งมาให้ ในจานนั้นมีเศษชิ้นเนื้อหนังหน้าของเธอเองวางกองอยู่ ที่รัก เบลสวยไหม กินด้วยกันสิ อร่อยนะ ภายหลังตำรวจบุกทลายคลินิกเถื่อนของหมอเอ พบว่าในตู้เย็นเก็บขวดหัวเชื้อน้ำมันพรายและชิ้นส่วนมนุษย์ไว้จำนวนมาก หมอเอสารภาพว่าใช้ชิ้นส่วนศพมาสกัดเพื่อขายให้คนที่อยากสวยทางลัด โดยไม่สนผลกรรมที่จะตามมา
ยังมีเรื่องเล่าสนุกๆ อีกมากมาย ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
StoryGhost.